สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะออมก็มีสินค้าจากแบรนด์อาริต้านะคะมาแนะนำอีกเช่นเคยค่ะ ปัญหาในเรื่องของการปูกระเบื้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวกระเบื้องไม่ตรง หรือว่าเสียเวลาในการปูกระเบื้องจะหมดไปค่ะ เมื่อคุณมีสินค้าตัวนี้เลยนะคะ กับเลเซอร์ GVS -3 นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะช่วยให้คุณนั้นสามารถปูกระเบื้องได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ในเรื่องของการใช้งานค่ะสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่คุณกดปุ่มนะคะ ก็จะมีลำแสงเลเซอร์ออกมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมุมนะคะ เก้าสิบ องศานะคะ หรือว่าจะเป็นมุม สี่สิบห้า องศาค่ะ เรียกได้ว่าเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ คุณจะได้รับนะคะ อุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ดังนี้เลยค่ะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นเครื่องเลเซอร์นะคะ ตัวที่สองค่ะก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยค่ะ คู่มือแล้วก็ใบรับประกันนะคะ ต่อมาจะเป็นฐานค่ะ แล้วก็จะเป็นขาตั้งสามารถปรับระดับได้ค่ะ และก็จะเป็นแผ่นยึดติดผนังนะคะ ซึ่งก็จะเหมาะกับการปูพื้นนะคะ หรือว่าปูผนังนั่นเองค่ะ และก็จะเป็นกระเป๋านะคะ อุปกรณ์ค่ะ ในเรื่องของการใช้งานอย่างที่บอกเลยว่านะคะไม่ยาก ไม่ว่าจะเป็นการปูพื้นนะคะ หรือว่าจะเป็นการปูผนังก็ตามนะคะ เพียงแค่กดปุ่มก็จะมีลำแสงเลเซอร์ออกมา ใช้งานได้ง่าย แล้วก็ประหยัดเวลามากๆค่ะเหมาะกับงานปูกระเบื้อง หรือว่างานปูผนังนั่นเองนะคะ และสำหรับในเรื่องของการปูผนังนะคะ หรือว่าบุผนังเนี่ยก็สามารถยึดติดกับผนังได้เลย โดยที่เราจะมีนะคะเป็นแผ่นเพจนะคะ ยึดติดกับแม่เหล็กตรงนี้ค่ะ ก็สามารถติดกับผนังนะคะ แล้วก็บุผนังได้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้ค่ะ คุณจะสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียงแค่ หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น พิเศษโปรโมชั่นส่งฟรีถึงบ้านนะคะ สำหรับท่านไหนที่สนใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็สั่งซื้อได้เลยค่ะ ทางแฟนเพจของเราค่ะ